สวยกินกันไม่ลง เก้าสุภัสสรากระทบไหล่ซุปตาสาว ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับสาวเก้าสุภัสสรา ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ และถ้าใครที่ติดตามจะเห็นได้ว่าสาวเก้ามักจะออกมาโพสต์ภาพให้แฟนๆได้ร้องว้าวอยู่เป็นประจำล่าสุดสาวเก้าได้บินไปที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมงานกับแบรนด์นาฬิกาชื่อดังอย่าง Longines โดยเก้าได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองที่ได้กระทบไหล่ซุปตาสาวคนสวย อย่างบาบาร่าพาวิน นางแบบระดับโลกในวัย ยี่สิบเก้า ปี ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่น ไอจี สวยจริงจังมาก สวยมาก สวยเกินต้าน สวยมาก งุ้ย สวยฉ่ำ หวานเจี๊ยบเลย สวยมาก สวยที่สุดเฟรมนางฟ้าชัดๆ สวยแพ็คคู่